สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับรังสี X นะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
รังสี X เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่ง โดยรังสี X เป็นรังสีที่มีพลังงานสูง และมีประโยชน์ทางวงการการแพทย์ วงการอุตสาหกรรม และวงการอื่น ๆ ลักษณะรังสี X เป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นในช่วง 10 ถึง 0.01 นาโนเมตร ตรงกับความถี่ในช่วง 30 ถึง 30,000 เพตาเฮิรตซ์ ในเบื้องต้นมีการใช้รังสี X สำหรับการถ่ายภาพเพื่อการวินิจฉัยโรคและงานผลึกศาสตร์
การเกิดรังสี X อิเล็กตรอนออร์บิทัลที่อยู่รอบนิวเคลียสเมื่อได้รับการกระตุ้นระดับชั้นพลังงานที่สูงกว่า ไปอยู่ในระดับชั้นพลังงานที่ต่ำกว่าของอิเล็กตรอน และปลดปล่อยพลังงานจำนวนหนึ่งออกมา พลังงานนี้เป็นพลังงานพิเศษที่อยู่ในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือโฟตอนเรียกว่ารังสี X
ประโยชน์ของรังสีเอ็กซ์ ใช้ในวงการแพทย์ ตรวจวินิจฉัยโรค ตลอดจนรักษาโรคมะเร็ง ใช้ในวงการอุตสาหกรรมและการก่อสร้างเพื่อตรวจสอบรูรั่วหรือรอยร้าวต่างๆ ใช้ตรวจสอบสิ่งแปลกปลอม อาวุธในกระเป๋าหรือหีบห่อต่างๆ
โทษของรังสี X เมื่อร่างกายรับเข้าไปมากจะทำให้เซลล์ตาย หรือเสื่อมคุณภาพ
อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในยีน มีผลต่อกรรมพันธุ์